สวัสดีครับ วันนี้พบกับแบงค์พาเพลินอีกแล้วนะครับผมวันนี้แบงค์ก็จะพามาดูเจ้า Ranger กระบะ สี่ ประตูนะครับเกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมตัวนี้จะเป็นกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ของเราก็คือ มากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้จับคู่กับอ่าพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับตัวนี้เป็นกระบะที่ไม่ข้าม หนึ่ง ล้านบาทนะครับแต่ได้อ่าโหมดการขับขี่เหมือนตัวท็อปที่ราคาล้านขึ้นไปนะครับโหมดขับขี่ก็มีให้ถึง สี่ โหมดนะครับผม อ่าแล้วก็จะเป็นกระจกมองด้านข้างนะครับก็จะปรับไฟฟ้าด้วยแล้วครับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผม ผมก็จะพามาดูชุดแต่งนะครับคันนี้ว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมเริ่มจากด้านหน้าฝากระโปรงนะครับจะติดอะคริลิกเพิ่มเติมนะครับคำว่า Ranger นะครับผมเพราะรุ่นนี้จะไม่มีอักษรอะคริลิกด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับผมกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าของตัว วิกเตอร์นะครับผมเป็นกระจังหน้าตัวใหม่เป็นแบบซี่ๆนะครับแล้วก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟสามจุดลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะครับผมมาด้านล่างนะครับผมชุดกันชนนะครับชายกันชนก็จะเป็นของตัววิกเตอร์เลยนะครับก็จะมีอักษรเขียนว่าวิกเตอร์ให้เห็นเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็ซุ้มล้อของตัววิกเตอร์นะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมก็จะมีตัวขีดเป็นสามจุดตัวนี้ให้ด้วยเป็นเอกลักษณ์ของตัววิกเตอร์เลยนะครับผม ล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กแต่งนะครับอ่าลูกค้าอยากได้ล้อแม็กแต่งที่ดูแบบสวยๆตัดกับตัวรถก็เลือกของ Oasis ให้ลูกค้าเลยเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม ด้านข้างนะครับตัวนี้เราใส่เบ้าอ่าเบ้ากันรอยมือจับให้ลูกค้าด้วยนะครับผมแล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์แล้วก็จะมีตัวราวหลังคาใส่ให้ลูกค้าด้วยตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตจะไม่มีให้นะครับแล้วก็จะติดแผ่นกันกระแทกของตัววิกเตอร์ให้ด้วยนะครับตัวนี้ มาด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น roll bar เหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นของค่าย Outlander นะครับตัวนี้แข็งแรงแล้วก็มีไฟใช้งานได้จริงนะครับผม ด้านท้ายนะครับอ่าก็ตัวนี้เราใส่ตัวครอบไฟท้ายของให้ลูกค้าด้วยตัดกับตัวไฟสวยมากครับผมแผ่นกันกระแทกครับด้านหลังก็เป็นตัวอักษรอะคริลิก เอฟ โอ อาร์ ดี เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยอยู่ตรงโลโก้หลังให้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับตัวนี้ฝาท้ายจะเบานะครับเพราะว่าตัวนี้เราตัวฝาท้ายผ่อนแรงนะครับผม มากับตัวรถเลยตัวนี้ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะครับตัว เจ้าตัวสปอร์ตมี โปรโมชั่นรูปแบบหลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้เป็นแบบฟรีชุดแต่งแบบนี้หรือว่าจะเลือกรับเป็นส่วนลดนะครับก็อยากให้ติดต่อโทรเข้ามาหาแบงค์นะครับแบงค์ขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรให้ลูกค้านะครับศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า นะครับลองเข้าโทรเข้ามาคุยก่อนได้นะครับว่าอยากได้โปรโมชั่นเป็นแบบไหนอยากได้เป็นฟรีชุดแต่งหรือว่าจะเป็นส่วนลดเยอะหรือว่าดูเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับส่วนเรื่องลูกค้าอยากได้ test อยาก test drive นะครับก็โทรเข้ามาจองคิว test drive กับแบงค์ได้หรือว่า Walk in เข้ามาหาแบงค์ได้ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์สาขาพระราม ห้า นะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมแบงค์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ